อาชีพเลี้ยงวัวเนี่ยครับ ถ้าใจรักซะแล้วเนี่ยมันก็อยู่ได้ มันก็ไปรอด เลี้ยงวัวเนี่ยเจอแดดเจอฝน เจอร้อน เจอหมดทุกอย่าง ไม่ต้องไปกลัวหรอกครับ มันมาคู่กับอาชีพนี้อยู่แล้ว มันจะเหนื่อย มันจะร้อนอะไรยังไงก็ปล่อยมัน เพราะว่ามันคืออาชีพของเรา ถ้าเราเลือกมันแล้วนะ ถึงแม้ว่าใครหลายๆคนเขาจะพูดเขาจะบอกนะครับว่า ถ้าเราบริหารจัดการให้ดีเนี่ย มันก็จะไม่เหนื่อย แต่เชื่อผมด้วยครับ ภายใต้การจัดการบริหารที่ดีมันต้องแลกด้วยเงินทอง มันต้องแลกด้วยต้นทุนหลายๆอย่าง คนที่ลงมือทำแล้วเนี่ยเขาจะรู้นะครับ แค่ผมอ้าปากเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันคือเรื่องจริง เราต้องมีต้นทุนนะครับ มันถึงจะใช้กับคำว่าบริหารจัดการที่ดีได้ ต้องมีเงินจ้างลูกน้อง ต้องมีเงินซื้ออาหาร ต้องมีพื้นที่ปลูกหญ้านะครับ แต่ถ้าเรายังไม่มีเราก็ค่อยๆทำไปก่อน แต่ถ้ามีแล้วมันก็ดีนะครับ เราก็พัฒนาต่อยอดไป ไม่ต้องถอยหลังกลับมา สำหรับคนที่มีต้นทุนแล้ว